สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับงานซ่อมวันนี้นะครับผม พามาดูงานซ่อมนะครับ ตัวนี้เป็น power amp รถยนต์นะครับ คลาส D ขับซับนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่น รุ่นรุ่นรุ่น เก้าพัน วัตต์นะครับ เก้าพัน วัตต์ ดี เอ็ม เก้าพัน นะครับ เค สองศูนย์ นะครับผม ก็ อึ๊บ สำหรับตัวนี้นะครับ ลูกค้า แจ้งมานะครับ คือซ่อมมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ซ่อมมาแล้วนะครับ ลูกค้าพยายามที่จะซ่อมนะครับผม แต่ว่า ซ่อมไม่ได้ ซ่อมไม่ไหวนะครับ ก็แจ้งมานะครับ อาการเริ่มแรกของเจ้าเครื่องนี้นะครับ ลูกค้าเปิดไปนะครับ แล้วก็มีไฟ โปรเทคนะครับ ไฟขึ้นโปรเทค ไฟโปรเทคค้างนะครับ อันนี้ลูกค้าก็ ลองหัดซ่อมเองนะครับ ลองพยายามหัดซ่อมเองนะครับ ก็ดู YouTube มั่งอะไรมั่งต่างๆนานานะครับ ก็ เปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่ซื้ออะไรมาเปลี่ยนมั่งอะไรมั่งนะครับ สุดท้ายมันก็ไม่ได้ไม่จบนะครับผม มันก็ยังเครื่องยังใช้งานไม่ได้นะครับ ลูกค้าก็เลยทักมา ทักมาถามนะครับว่าอาการเป็นยังไงนะครับ แบบนี้ต้องแก้แบบไหนนะครับ ก็เลยแนะนำไปนะครับว่า จะให้ดีนะครับ ก็เอามาเช็คดีกว่านะครับผม เพราะว่า ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราไม่ได้อยู่หน้างานนะครับ เราบอกจุดเสียไม่ได้นะครับผม ลูกค้าก็ยกมานะครับ อันนี้เบื้องต้นนะครับ เจ้าเครื่องนี้นะครับ ผมลองปล่อยไฟเข้าแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับ ก็ไฟขึ้นโปรเทคนะครับ แล้วก็ปรากฏว่า ชุดไดนะครับ ชุดไดของภาคไฟยังยังไม่ทำงานนะครับผม ยังไม่มีพันนะครับ มาเลี้ยง ชุดไฟชุดมอสเฟตอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ภาคขยายก็ยังไม่มี ไม่มีไฟนะครับ นี่ลูกค้าก็ถอดออกหมดนะครับ ถอดออกหมดทุกตัวนะครับ ถอดเกลี้ยงเลยนะครับ นี่ก็อะไรนะครับ ลูกค้าเอามาให้ ครับ ก็เดี๋ยวไปลอง ซ่อมตัวเช็คกันดูนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ ลูกค้าแกะมานะครับ ผมรู้จักลักษณะการแกะแล้วครับ มัน มันมีจุดที่ปิ้นขาดมั่งอะไรมั่งหลายๆอย่างนะครับ พวกตาไก่พวกขาเดือยอะไรพวกนี้มันขาดหลุดออกนะครับ ลูกค้าไม่รู้ว่าแกะยังไงนะครับผม เราก็ต้องไปไล่เช็คกันอีกทีนึง อันดับแรกก็ต้องฟื้นที่ชุดไฟก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองซ่อมตัวเช็คกันดูนะครับผมว่ามันจะ ได้หรือ จะต้องทิ้งนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับผม ป้าย ครับผมขั้นตอนแรกนะครับก็ ให้เพื่อนๆนะครับมาดูที่วงจรนะครับ เราจะเช็คไฟนะครับ ตั้งแต่ขาเข้านะครับไฟบวกไฟลบไฟรีโมทนะครับว่ามี มาครบ วงจรหรือเปล่านะครับ จากนั้นเราก็มาเช็คที่ สัญญาณพันนะครับไฟเลี้ยงขาเกตนะครับผม ว่ามีไฟมาเลี้ยง ขาเกต trig off หรือเปล่านะครับผม ซึ่งเมื่อกี้ผมได้ทำการวัดแล้วนะครับ ทำการวัดแล้วก็วิธีการ วัดไฟเลี้ยงขาเกตนะครับก็พื้นฐานนะครับเพื่อนๆก็ น่าจะพอ ทำกันได้นะครับก็คงไม่ยากนะครับจับขาซอส กับขาเกตนะครับจะต้องมีไฟห้าโวลต์นะครับมาเลี้ยงนะครับตัวนี้ไม่มีมานะครับ แล้วก็มาไล่ที่วงจรนะครับเริ่มต้นเลยก็คือไฟรีโมทนะครับไฟรีโมท รีโมทมามาเลี้ยงชุดไดร์นะครับเพื่อ อสั่งการนะครับให้สัญญาณพันนะครับมา trig off ที่ ชุด MOSFET นะครับ ครับผมท่านผู้ชมหลังจากการซ่อมนะครับ ผ่านไป พักใหญ่ๆนานหลายชั่วโมงนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เปลี่ยนอะไรเข้าไปเรียบร้อยนะครับในส่วนของชุดไดร์นะครับ ชุดไดร์ภาคไฟนะครับแล้วก็ ภาคขยายนะครับ พังทั้งสองตัวนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับผม แล้วก็มี MOSFET นะครับ MOSFET ชุดไฟแล้วก็ชุดขยาย พังเละเทะ นะครับ ตายเป็นเบือนะครับงานนี้ เดี๋ยวเรามาลองปล่อยไฟเข้าดูนะครับผม ปล่อยไฟเข้าครับ เปิด ปล่อยไฟเข้ามาแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับอ่า ตอนนี้เครื่องก็ออนปกตินะครับไฟเขียวขึ้นนะครับผมไม่ติดโปรเทคแล้วนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทำการวัดไฟกันดูนะครับ ครับแล้วก็มาวัดไฟขาเกตนะครับสัญญาณพันครับผม ว่ามีไฟมาหรือเปล่านะครับ ชุดไฟทำงานหรือเปล่าชุดไดทำงานหรือเปล่านะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนอะไรเข้าไปแล้วนะครับ ก็วัดไฟขาเกตนะครับ มีหรือเปล่านะครับ จับขาซอสขาเกตนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้มีไฟมาแล้วนะครับ สามจุดห้า โวลต์นะครับ ก็วัดทุกตัวนะครับ วัดทุกช่องครับ สำคัญตัวที่มันเสียครับ เราต้องวัดให้ดี วัดให้ละเอียดนะครับ อ่า มีไฟมานะครับ สามจุดห้า โวลต์นะครับ เรามาวัดฝั่งนี้บ้างครับ วัดทั้งสองฝั่งนะครับ ขออภัยนะครับในความไม่ถนัดนะครับผม พื้นที่มันแคบนะครับ สามจุดหก นะครับ สามจุดห้า สามจุดหก สามจุดหก โวลต์นะครับ ก็มีไฟมาทั้งสองฝั่งนะครับ ก่อนจะใส่อะไรตัวใหม่เข้าไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมวัด R ต่างๆนะครับ นี่ R พวกนี้นะครับ สำคัญนะครับผม เมื่อมันเกิดการช็อตนะครับ พวก MOSFET มันจะทำให้ R พวกนี้มันขาดมันยืดนะครับ แล้วก็วัดดูตรวจเช็คให้ดีนะครับ อาร์ หนึ่ง เค อาร์ สี่สิบเจ็ด โอห์ม พวกนี้นะครับ ทุกขาทุกตัวนะครับ วัดให้ละเอียดนะครับผม ก่อนที่เราจะใส่ MOSFET เข้าไปตัวใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่ามันขาดหรือว่ามันมีปัญหานะครับ เราใส่ไปแล้วมันก็อาจจะพังเสียหายได้นะครับผม ถ้าขยายก็เหมือนกันนะครับ วัดให้ละเอียดนะครับครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่อะไหล่เข้าไปครบเรียบร้อยนะครับในส่วนของเฟสไฟชุดเฟสทั้งหลายทั้งมวลนะครับ ทั้งชุดขยายแล้วก็ภาคไฟนะครับ ใส่ครบหมดแล้วนะครับ นี่ ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบกว่าตัวนะครับ นี่ก็จะเป็นอะไรที่ที่เปลี่ยนออกนะครับผม นี่ ก็หนักเอาเรื่องครับสำหรับอาการของเจ้าตัวนี้นะครับผมสำหรับ <coughs> เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กำลังคิดอยากจะใช้นะครับ power รุ่นนี้นะครับ หรือว่าหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ต้องศึกษาให้ดีนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเปราะนะครับ เวลาซ่อมนะครับ มันค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับผม ซ่อมแพงมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ต้องเล่นให้เป็นเล่นให้ถูกหลักการนะครับ เดี๋ยวเรามาลองปล่อยไฟเข้าดูครับผมปึ๊บนะครับ ปล่อยไฟเข้ามาแล้วนะครับ ติดหรือเปล่า อ่า ครับ เครื่องออนปกตินะครับผม ไม่ติดโปรเทคนะครับ สำหรับเครื่องนี้ สุดท้ายนะครับก็อย่าลืมนะครับก่อนจะทำการเทสเครื่องนะครับผมก็อย่าลืมวัดไฟ ที่ขั้วลำโพงนะครับว่ามีไฟรั่วออกลำโพงหรือเปล่านะครับ อันนี้สำคัญนะครับ อย่ามองข้ามครับผม ก็วัดไฟขั้วบวกขั้วลบของขั้วลำโพงนะครับ ปกติจะต้องไม่มีไฟออกนะครับ นี่นะครับ ไม่มีไฟ ออกขั้วลำโพงนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราทำการเทสนะครับก่อนส่งงานลูกค้าครับผม ไปกันเลย ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาเทสก่อนส่งงานให้กับลูกค้านะครับผม นี่ปล่อยไฟเข้ามาแล้วนะครับ เครื่องออนปกตินะครับไม่มีปัญหาครับผม ลองทดสอบกันครับ ก็มีเสียงออกปกตินะครับผม โอเคครับก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่กำลัง จะซ่อมนะครับ กำลังมองหาร้านซ่อมนะครับก็ทักมาสอบถามได้ครับผมหรือว่าจะไปลองซ่อมเองนะครับ ก็ไปลองทำกันดูนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยนะครับผม ถ้าไม่ไหวก็ส่งมาได้ครับผม ทักมาสอบถามได้นะครับยินดีให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษาทุกท่านครับผม คลิปนี้จบไว้เท่านี้นะครับ เผื่อมีประโยชน์ เผื่อเป็นแนวทางก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมไปพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ